สวัสดีจ้า วันนี้เมนูกะเพรากุ้งจ้า มีกุ้ง มีกะเพรา ต้นกระสัง ผัดใส่พร้อมเลยจ้า เป็นยา นี่พริก ตำแล้วโขลกเรียบร้อย อันนี้น้ำซอสที่ปรุงเรียบร้อย ใส่นี่ น้ำมันหอย ซอสภูเขา แล้วก็น้ำตาล ชูรส ปรุงเรียบร้อย ใส่น้ำหน่อยหนึ่ง แล้วคนๆ มาเลยจ้า มาทำกันเลยจ้า ใส่น้ำมันเลย น้ำมันหน่อยหนึ่ง ตักพริกใส่เลยจ้า เผ็ดแน่ๆ จ้า เดี๋ยวกระเทียมให้หอมก่อน ให้สุกก่อน กระเทียมให้เหลืองหน่อยหนึ่ง ค่อยใส่กุ้ง บ่ใส่น้ำมันหลายจ้ะ ใส่หลายแล้วมันมัน นี่จ้า กุ้งเตรียมใส่เลย นี่จ้า ใส่กุ้งเรียบร้อย ปึ๊บ น้ำซอสที่เตรียมไว้ใส่เลยจ้า น้ำซอสผสมน้ำหน่อยหนึ่งเลยจ้า ให้เดือดแป๊บ เรียบร้อยแล้วจ้า เดือดแล้วจ้า ผักกระสังใส่ไปเลยจ้า กะเพราใส่เลย กระสังเป็นยาจ้ะ กระสังเป็นยา สมุนไพรล้วนๆ เอาอีกนิด จ้า เรียบร้อย ปิดไฟ เรียบร้อยจ้า ผัดกะเพราใส่ใบกระสัง <coughs> ผัดกุ้งใส่ใบกระสัง <coughs> ไอกะเพรา ไอ จาม <coughs> บ่ได้เป็นโควิดเด้อจ้า จามกะเพราจ้า ร้อนๆ จ้า พร้อมจ้า คลิปนี้แค่นี้นะจ้า ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์จ้า